สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ด ชาแนล นะคะเนาะ ก็ มาร้านวัสดุก่อสร้าง <coughs> มากับ แอดไน พี่บ่าว
ไปสักก่อน
ทางนี้ก็ กับตันน้องไอ เอกกี้ซียู นะคะ
อะไรเอ่ย
ไปน้ำไอ้บอ
พอไปดอกจ้า
น้องสิก้าวน้ำไปไอ้บอ
อ๋อแล้วเขียนบินได้บ่ายเอ้ย
ไปหรอกจ้า ซื้ออีหยังล่ะพ่อใหญ่
ไปดูกันนะคะตอนนี้พี่นายเดินเข้าร้านไปแล้วนะคะ
มาซื้ออีหยัง
ชื่อนายโพธิครับ
โอ้ โบน่าถามเจ้าเลยเนาะ
ชื่อนายโพธิชาแนล
อืม
ชื่อชื่อซื้ออะไร
นะ ซื้อก็ซื้อสิซื้ออะไร
หันแล้วจะว่าบริษัทเนาะ
บอกใครว่าไม่ถูกบ่
อืม
ล่าสุดผมพูดไม่ถูก
ก็มาดูว่า
มาซื้อยังเพิ่มเนาะ สวัสดีจ้า ซื้ออะไรดีจ้า โอ้
มันมืดอยู่
นอกมืดเนาะเขาค่อยทำไมฟ้าออกแดงๆไม่รู้ค่อยก็ได้
เออฟันเหลืองหรือเปล่า
ทำไมหน้าแดงยังเลยบอก
เออฟ้าเหลืองนี่ค่อยฟ้าแดงๆ
เฮ้ย ไม่ตัดมาไหนวะเนี่ย
จบดีเด้อเจ้า งายหลังตุ่มเด้อ
ทำไมไม่เห็นมีเลย
เออง่ายลังแล้ว
พี่นาง
เจ้าหายังนี่
เอาไปตัด
ตัดกระเบื้องบนหรือตัดตัดยัง
ตัดเหล็กนี่แหละเจ้าจะจัดตัดจันทร์ไม่ใช่เหรอ
นี่นี่อู้
มันไม่ใช่เนาะ
พี่นาง
ไม่เอาไปตัดนี่นี่นี่โอ้ย
โคมไฟสวยจังเลย
ตัดเล็กบ่ นี่ดิขายเป็นตัดๆเลย นี่ก็ได้นี่
ไม่ใช่มันใหญ่เกินมันนานเกิน
โอ้หนาจังหน่อย ได้อยู่แบบหนาก็ได้นี่แบบ เขาขายเป็นแพ็คเนาะ
แบบแบบน้ำมันตัดยากนะระวังนะ
โอ้อันนี้ไม่เขามีอันนี้ของเด็กด้วยบ่
ไปตัดแต่ เดี๋ยวค่อยๆไป
เดี๋ยวต้องถามเขาดู
มีหรือเปล่า
ถามคน
เอาแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะ
เลยนะคะ ชาวบ้านในนาเพื่อที่จะ
เพื่อนเขียนบินให้
เออ
มาซื้อนะคะใบตัด
ใบตัด
ซื้อใบตัด
แล้วก็อะไรยังอื่นเพิ่มเติมไหมเอ่ยฮะ
เหล็ก
งานหน้ามันต้องได้ใช้นะ
เอาไว้ได้ใช้ก่อน
เอาไว้ได้ใช้
เอาไว้ได้ใช้ก่อน จะได้ใช้ครับ ครับ อ่ามีมีมีถ้าซื้อไว้ก็ดี ผม ไหนๆก็ ไม่ใช่ ผมว่าจะสอบถามพวกเราว่า
อ๋อเรื่องนั้นเหรอ
โอเค ผมตามนี้นะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ นะ เอฟ ซี ก็ มาถึงร้านนี้แล้ว อ่า เอฟ ซี ก็ เตือนเราหลายๆครั้งเนาะ เราก็เลยตกลงกันว่า จะทำสิ่งนี้เพิ่มให้กับยายนางแม่นบ่ ซึ่งเป็นเซอร์ไพรส์
แล้วแต่พวกเจ้าเลย
ไอ้ยาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เพิ่มเติมนะ เอฟ ซี นะฮะเพื่อที่ว่าจะได้รู้สึก
เราก็มาซื้อของ
ขอบคุณเอฟ ซี ที่คอมเมนต์บอกด้วย
บ้านยานางต่อ
ตอนแรกค่อยซีว่าซีเอาของค่อยมาแต่ว่าเบิ่งแล้วมันไม่ใช่ก็เลยคุยปรึกษากัน เอฟ ซี
นี่นะ เอฟ ซี ครับ ซีมันอยู่นี่เด้อ
ครับ
อันนี้ซื้อ
เอานี่ไปด้วยเลย เอฟ ซี นี่
ซื้อคัทเอาท์นะเอฟ
ใช
ซี พอดี่ว่าคัทเอาท์อยู่บ้านยานางเห็นไฟมันตกเมื่อวานเนาะ
ใช่
ไฟมันตกบ่อยๆมันรวมใช่ไหม
ใช่
มันรวมแล้วก็มันมันเก่าแล้วเนาะน่าจะ
คือมันไม่มีแล้วไอ้พวกเนี้ย
เออ
ตอนแรกอยู่บ้านค่อยอะค่อยพันมีแต่ตัวนี้ตัวนี้มันบ่มีมันกับคิดว่ามันไม่น่าจะต่างกันนะก็
อืม
อันนี้อะไรเหรออันนี้
เลยว่าเอ้า คุยกันดีกว่าว่าฮะก้ามปูเอาไปทอดอร่อยมากเลยนี่
เนี่ย
อืม
โอ้ยคอยไม่กินปูเจ้าไปทอดกินคนเดียวเจ้าเลย
ฟิลฟิล
เหรอ
ฟิล
อันนี้ก็เป็น
เอาใส่ไปนั้นระวังมันหาย
อืม
สะพานไฟอันนี้ก็คือ
ใช่ถ้าสะพานโค้งจะไปที่อื่น
แล้วก็ซื้อใบตัดเราจะไปตัดมันกันนะ
ก็มาร้านวัสดุก่อสร้างนะคะเนาะ
มาไปเรือเลย
ก็มาซื้อของเพิ่ม
จะใช้หยิบจับเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันถึงเวลาจะใช้แล้วมันไม่มีเนี่ยมันมันยังไงไม่รู้นะ
เราก็มาร้านนี้แล้วก็ไปร้านนู้นไปหลายร้านนะคะเนาะ
ยากอยู่ก็อยู่เรามาดูกันว่าของเส้นนี้สามร้อยบาทสามร้อยห้าบาท
ก็ไปดูว่าซื้อหมดเท่าไหร่นะคะ รอบนี้เนาะซื้อของกระจอกกระจ้อยซื้อตลอดซื้อทุกวัน
ร้อยห้าบาททางร้าน
ซื้อของทุกวัน
ใจดีลดให้พวกเราอีกห้าบาทขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะนี
ครับผมย่ามมาอยู่กับ่ไปร้านพุ่นย่ามร้านพุ่นก็มาร้านนี้จังแม่นคักหลาย
ไป
นี่นะคะ
มา ไปขอบคุณหลายๆค่ะขายร่ำรวยครับผม
เนาะ ก็มาซื้อของ
ไปนี่
ซื้อ
นี่เป็น
ซื้อของเกือบทุกวัน
ความคิดเห็นของพี่เอกใน เอฟ ซี ในเรื่องของสะพานไฟจริงๆมันอยู่นอกเหนือ
คลิปนี้ก็สอง นี่หนุ่มสาวก็นั่งรอข้างหลังส่วนพี่บ่าวก็อยู่ข้างใน
นอกเหนือโครงการเราตรงนี้ แต่ว่าพี่เอกเห็นว่ามันสมควรแล้วใช่ไหมเพราะว่า
นะคะเนาะ
สะพานไฟอันเดิมที่ที่บ้านเก่าของยายนางเนี่ย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
มันมันชำ